หนึ่งเคล็ดลับสร้างตัวเองให้เป็นที่รู้จักให้ไวที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม สวัสดีค่ะ วันนี้ครูยุ้ยมาแชร์เคล็ดลับทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักนะคะ ข้อแรกเลยนั่นก็คือ personal brand แบรนด์ของเราคือใคร แบรนด์เสื้อผ้า แบรนด์ความสวยความงาม แบรนด์ ดูแลสุขภาพ หรือแบรนด์ของการให้ความรู้นะคะ ก็คือเรามีสินค้าอะไรนะคะ ก็คือแบรนด์ของเรา ข้อที่สองคือกลุ่มลูกค้าของเราคือใคร วันนี้เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าลูกค้าที่จะมาซื้อแบรนด์ของเราอะคือใคร วัยรุ่น คนโต วัยเด็กอายุเท่าไหร่ แล้วเขาจะต้องมีปัญหาอะไรนะคะ มันก็คือการที่เรารู้กลุ่มเป้าหมายของเรา แล้วเราจะทำคอนเทนต์แนวทางให้ตัวเองเป็นที่รู้จักได้ โดนใจวัยรุ่นนะคะ ทรงยังแบดแซดยังบอย อ่ะ นี่ก็เป็นทรงวัยรุ่นฟันน้ำนมติดกันเยอะแยะ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่วัยน้ำนม ตอนนี้คือยอดฮิตมากนะคะ ยอดฮิตมาก คือกายแบบยังไม่รู้เลยนะคะว่าคือเขามีเอกลักษณ์เป็นรูปร่างแบบไหนนะคะ แต่เขาร้องเพลงสื่อเพื่อ เอ่อแนวทางวัยรุ่นว่าทรงแบบเนี้ยคุณจะมารักฉันไหมนะคะ อันนี้ขออนุญาตเอ่อนิดนึงนะคะ เครดิตเพลงนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นแบรนด์กายดังเลยค่ะ ดังเป็นชื่อเสียงแบบทรงยังแบดแซดยังบอยนะคะ ดังมากในตอนนี้นะคะ กลายเป็นเอกลักษณ์นะคะ คนจดจำเราได้ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักแบบรวดเร็วว่องไวนะคะ เราจะต้องสร้างเอกลักษณ์ของเรานะคะ แบรนด์ของเราแล้วก็กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ จริงที่ทำตอนนั้นคือคนแนวแนวคูคูอ่ะเพลงแนวแนวคูคูนะคะ ที่แบบดังยอดฮิต เห็นไหมคะ เมื่อคุณรู้แนวทาง คุณก็จะมีทิศทางในการลงมือทำ แต่เมื่อใดที่คุณไม่รู้เป้าหมายและทิศทางของการเดินทาง มันจะทำให้เรา เป๋ เป๋ซ้าย เป๋ขวานะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากทิศทางยังไง ก็ลองนำเทคนิคนะคะ ในการทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราแบรนด์คือใครนะคะ ลูกค้าของเราคือใคร อัน step อันสุดท้ายที่มันจะทำให้คุณก่อเกิดรายได้ นั่นก็คือการที่คุณทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษามากกว่าการที่ตัวเองการขายนะคะ คุณทำแนวคิดแนวทางคอนเทนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ สื่อยังใช้แนวทางเพลงทรงยังแบดแซนยังบอยนะคะ เขาก็คิดวิเคราะห์ต่อ เอ๊ะ ฉันไม่ใช่เพียงแค่นักข่าวนะ แต่ฉันมาคิดวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงได้ติดหู ทำไมถึงได้เป็นเพลงที่เด็กๆชอบกัน แล้วก็ร้องย้ำๆซ้ำๆ เกิดการคิดวิเคราะห์ในการหาแนวทาง มันก็ทำให้เขาได้มา มีข่าว มีข้อมูล ทำให้คนได้เกิดการอ่านชุดข้อมูลนั้นๆออกมานะคะ ลองไปนำปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ